ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในรหัสนะครับผมนักแสดง AV กับผมนะครับผม NT Channel ในเกมที่มีชื่อว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel เฮ้ยพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ก็ซึ่งวันนี้นะครับผมเราได้ขอยืมรหัสพี่คนนี้มานะครับก็เพราะว่าเราจะมาทำทีมคอนเทนต์นะครับผมเพราะว่าทีมของเรานะครับไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับเพราะว่าของไม่พออะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมและดาวก็ไม่เยอะพอนั่นเองนะครับซึ่งทีมวันนี้นะครับผมก็เป็นทีมคอนเทนต์แบบล้วนๆเลยนะครับผมเราเอาแบบมันๆแน่นอนนะครับซึ่งคอนเทนต์วันนี้ก็คือ7ประหลาดสื่อไหลเค่อนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับผมซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับผมจูจูชิงนะฮะตัวที่2ก็คือไต้มู่ไป่นะครับตัวที่3ก็คือหมาหุงจิ้นนะครับตัวที่4ครับก็คือนิ่งหลงหลงนะครับตัวที่5คือถังซานนะครับคือ7ประหลาดสื่อไหลเค่อนะครับผมก็จะมีทั้งหมดอีก2ตัวนะครับผมก็จะมีออสการ์แล้วก็เสี่ยวอู่ใช่ไหมที่ผมไม่ได้รีวิว2ตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสายเดียวกันนะครับผมก็คือออสการ์ก็จะเป็นสายฮิลเหมือนกับนิ่งหลงหลงนะครับแล้วก็เสี่ยวอู่นะครับก็จะเป็นตัวละครเดียวกับจูจูชิงใช่ไหมล่ะ เลยผมก็รู้สึกว่าเอามาอย่างละสายดีกว่านะครับผมเพราะว่าเกมนี้นะครับทีมมันใส่ได้แค่5คนนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยและทีมมันมี7ไงเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะก็พลังอยู่ที่56ล้านนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวแต่ละตัวแล้วเราก็จะพามาเล่นกันดีกว่าผมว่าแต่ละตัวนะครับ damage จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็จะมันแค่ไหนนะครับผมสำหรับทีมคอนเทนต์ของเราวันนี้นั่นเองนะฮะ ตัวละครตัวแรกนะครับที่รับหน้าที่เป็น damage หลักของเรานะครับก็คือจูจูชิงนั่นเองนะครับผม เรื่องพรสวรรค์นะครับก็เน้นพลังอย่างเดียวผมเอาพลังโจมตีให้สุดยอดไปเลยนะฮะ วงแหวนนะครับผมก็เป็น 100,000 ปีหมดแล้วนะครับผมและตอนนี้ก็กำลังทำ200,000 ปีนั่นเองนะครับผมวงแรกนะครับก็คือมังกรฟ้าสนีบาทนะครับวงที่2นะครับวานอนยักษ์ไททันวงที่3ราชาแมงป่องวงที่4นะครับหมีดำคำรามวงที่5นะครับวานทะเลลึกวงที่6นะครับผมอสรพิษกายพันธุ์วงที่7นะครับผมอสูรหนามกระดูกวงที่8ปีศาจหัวกวางวงที่9นะครับหนูทลายผาวงที่10นะครับคังคกเนตรโลหิตนะครับก็จะเป็นแนวๆนี้เลยละกันเนาะสำหรับ10วงนะครับผมเป็นตัวละคร damage หลักของเรานะครับเอาไว้ล้วงด้านเองนะฮะซึ่งทุกตัวของเรานะครับผมใน7ประหลาดนะครับผมดาวทองทุกตัวแล้วนั่นเองนะครับรวมถึงมีใต้มุกไปนะครับที่เป็นดาวน้ำเงินกับตัวละครถังซานแล้วเรียบร้อยนั่นเอง ต่อไปตัวที่2นะครับผมตัวรับหน้าที่แท้งหลักของเรานะครับคือใต้มู่ไปนะครับผมพยัคฆ์ขาวนั่นเองนะฮะถ้าเกมนี้มี skill ประสานด้วยจะเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะครับผมจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆนะ เรื่องพรสวรรค์นะครับผมก็จะเน้นร่างกายอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับเอามายืนนั่นเองนะฮะยืนรับ damage ที่โหดๆแน่นอนนะ เรื่องวงแหวนนะครับผมก็ 100,000 ปีหมดทุกวงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมารีวิวกันแล้วกันนะครับว่า10วงมีอะไรกันบ้างนะครับวงแรกนะครับผมมังกรฟ้าสนีบาทนะครับวงที่2นะครับตั๊กแตนคมดาบวงที่3นาคาวงที่4นะครับผมเต่าทมิฬดุดันวงที่5นะครับหมีดำคำรามวงที่6วานอนสี่แขนวงที่7นะครับปีศาจนกฮูก วงที่8นะครับผมราชาแมงป่องวงที่9นะครับมังกรโบราณวงที่10นะครับผมหมูจมูกช้างเหลืองนั่นเองนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้รับหน้าที่เป็นแท้งหลักของเรานั่นเองนะฮะ ต่อไปตัวที่3นะครับผมตัว damage หมู่ของทีมของเรานะครับผมคือหมาหงจิ้นนะครับเรื่องพรสวรรค์ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมเน้นพลังไปให้สุดเลยจ้าประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ เรื่องวงแหวนนะครับผมก็10วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ 100,000 ปีหมดเลยนะจ๊ะ ปีศาจหัวกวางนะครับผมปีศาจปลากระเป้านะครับหนูทลายผานะครับอสรพิษกายพันธุ์จระเข้ยักษ์หมีดำคำรามวานอนยักษ์ไททันจิ้งจอกสามหางอสูรหนามกระดูกนะครับแล้วก็ปูโลกแข็งแกร่งนะครับก็รับหน้าที่นะครับผมเป็นตัว damage หลักของเราตัวที่2นั่นเองนะฮะ ต่อไปตัวที่4ครับผมตัวละคร sup นะครับถ้าทีมจะขาด sup ไปอะไรก็มันก็ไม่ดีนั่นแหละครับผมก็ซึ่งตัวละครที่รับหน้าที่เป็น sup ของเราคือนิ่งหลงหลงเลยนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่อวยมากๆน่ารักมากๆนะฮะนี่เลยนะครับผมเรื่องโมเดลของเขานะฮะซึ่งได้ทำร่างหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่รู้ว่าคลั่งรักหรือเปล่านะครับสำหรับพี่รหัสนี้นะฮะ <laughs> แต่บนสวรรค์นะครับก็เน้นร่างกายไปให้สุดนะครับผมเอาไว้ยืนให้ถึกๆนะครับผมประมาณนี้เลย วงแหวน10วงนะครับผมก็จะมีด้วงพงลึกนะครับผมงูหงอนไก่หางหงหมีดำคำรามราชาแมงป่องฉลามลาดตะเวนอสรพิษกายพันธุ์วานทะเลลึกจระเข้ยักษ์จิ้งจอกสามหางปีศาจลิงขนขาวนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมตัวละครถังซานนะครับที่รับหน้าที่เป็นตัวละคร damage ก็ได้ด้วยแถมมี CC ก็ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับผมสำหรับตัวละครช่างสารนั่นเองนะเจ้า เรื่องพรสวรรค์นะครับผมก็เน้นชำนาญนะครับผมเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็พลังด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าถังซานนะครับมันได้ทั้งโจมตีแล้วก็ได้ทั้ง CC นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะเรื่องวงแหวนนะครับผม10วงนะครับก็จะมีหมีดำคำรามนะครับผมตะกั่วแตนคมดาบจระเข้ยักษ์ราชาแมงป่องด้วงพงลึกวานทะเลลึกปีศาจนกฮูกปีศาจเงินคามวานอนยักษ์ไททันนะครับผมแล้วก็มังกรฟ้าอสนีบาตนั่นเองนะจ๊ะก็5ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปครับผมอยู่ใน7ประหลาดสื่อไหลเค่อนะครับวันนี้เราก็มาทำคลิปคอนเทนต์กันขำๆแล้วกันเนาะก็สามารถไปก๊อปหรือว่าคัดลอกวงแหวนแล้วกันได้แล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันเลยครับผมและซึ่งมีคนมาบอกผมนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเข้าไปหน้าเพื่อนครับผมไม่มีเพื่อนเราก็กดตีได้โอเคเราเพิ่งรู้ครับผมความรู้ใหม่ของเราเลยนะ โอเค ก่อนที่เรารับชมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่อย่างมากๆเลยนะฮะ ซึ่งคนแรกนะครับที่เราจะมาตีนะครับผมคือคนนี้ละกัน LC ละกันนะครับผมพลังก็ห่างกับเรานิดเดียวผมนิดหน่อยๆนะครับผมมาดูกันดีกว่าผมว่าเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อนะครับผมมันจะเก่งเท่ากับอนิเมะหรือเปล่านะครับผมหรือว่าอนิเมะมันจะต้มเรานะครับ <laughs> ไม่ใช่สิ มาดูกันดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงครับผมเราจะมีทีมเวิร์กหรือเปล่าสำหรับทีมนี้โอ้ทีมเขามีไต้มุไปแล้วก็มีหลูเกามาแทงด้วยทุกคนโอ้โหแทงสองสยองขวัญช็อตนี้ผมบอกเลยว่าเราจะเล่นยากพอสมควรถ้า damage เราไม่พอ แต่ไม่เป็นไรผมจู่ๆชิงเราล้วงไปเรียบร้อยหนึ่งตัวละครนะครับเขาเรียกว่าเป็นการลักไก่ครับผมลักไก่อย่างสวยงามครับผมตีไปก่อนนะผมตีไปก่อนนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ก็เน้นไกลผมสับสับสับไปก่อนนะผมเพราะตอนนี้เขาแทงถึกมากๆแต่เราจับถังซานจับไปที่เรียบร้อย3ตัวละครนะผมแล้วก็โจมตีกันไปโจมตีกันไปปับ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 เมาจิ้นระเบิดไปปับปับปับโอ้โหแต่ตัวละครปากกระเป้าก็สวน damage มานะครับผมทำให้จู่ๆจริงเราตายไปเป็นที่เรียบร้อยนี่หลงก็คิวครับผมคิวครับผมไม่ให้ไต้มือไปตายนะครับผมแล้วก็เหมาจิ้นกับถังซานได้ใช้ skill พร้อมกันปับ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 เรียบร้อยผมน่าจะตายหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามนะครับตอนนี้ตัวละครปากกระเป้าเขายังทำ damage ของเราปับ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 ผมว่าแล้วถังซานโอ้โหปากกระเป้าเกือบแบกปากกระเป้าเกือบแบกผมว่าแล้วโอเคชนะอยู่ครับผม คือเมื่อกี้นะครับผมปากกระเป้าเกือบแบกนะฮะผมตกใจมากตอนที่มันใช้ damage ทีคือปากกระเป้านี่เป็นตัวละครที่ damage แรงอยู่แล้วนะครับผมเลยผมกลัวมากๆนะครับว่าจะแพ้นั่นเองนะฮะ damage ที่ทำไปอย่างที่บอกไปผมน่าจะเป็นถังซานอยู่แล้วนะครับลองมาก็หมาหงจินนะฮะแล้วก็จูจูชิงนะฮะจูจูชิงก็ยังดีหน่อยนะครับที่ทำ damage ตอนตัวแรกได้นะครับผมทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะก็ยังดี เอามาช่วยได้นิดนึงนะผม ต่อไปครับผมเรามาเจอคนนี้กันบ้างครับผมหนุ่งเนยนะครับผมมาตะลุยกันครับผมพลังก็ห่างประมาณแค่2นะครับผมเลขหลักแค่หลักนิดเดียวผมไม่มีอะไรมากครับผมพลังก็ไม่ใช่อะไรไม่ใช่จุดเปลี่ยนของเกมนี้อยู่แล้ว อยู่ที่วัดดวงว่า CC ใครจะออกก่อนกันหรือเปล่านี่ครับผมจูจูชิงเราล้วงอีกแล้วผมเอาตัวโปตัดกับโปมาก่อนนะผมช็อตนี้ยังไง ช็อตนี้ยังไงผลักไปก่อนเรียบร้อยครับผมไปลวงแล้วตายเองนั่นเองนะฮะไม่รอด <laughs> ฝั่งนู้นเขาก็ฮิวช่วยเพื่อนไว้แหละครับผมทำให้จูจูชิงเราล้วงก็ไรประโยชน์ไปเลยนะครับช็อตเมื่อกี้นะฮะ ก็ภาวนาให้แต้มไปเรายืนให้นานกว่านี้นะครับผมอย่าเพิ่งตายนะครับถ้าแต้มไปตายน่าจะแพ้นั่นเองนะฮะทุกคนนะ แต้มไปต้องยืนนะผมแล้วก็ถังซานก็ต้องแบกแล้วผมแล้วก็หมาจินระเบิด skill ไปหน่อยเร็วๆหมาจินเป็นตัวละครที่ใช้ skill ช้ามากๆเนี่ยผมแม่งไม่ค่อยขัดจังหวะโอเคจบไปที่เรียบร้อยครับผมเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยนะครับว่า damage มาจากใครนะฮะเดี๋ยวมาดูซิ damage มาจากใครถังซานหรือเปล่าโอเคผมอุ้ยถือว่าหมาหงจินทำมาแรงอยู่นะอาจจะเป็น damage ของหมาหงจินก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ slow คลิปให้ดูแล้วกันนะครับว่า damage มาจากใครนะครับผมอาจจะเป็นตอนที่หมาหงจินยังไม่ใช้ skill ที่skill active นะครับผมแต่ใช้ skill ติดตัวไปก่อนเมื่อกี้ที่ผมเห็นแวบๆนะก็ถือว่าทำ damage ได้พอสมควรนะผมสำหรับหมาหงจินนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมันไล่ช้าไปนิดนึงผมไม่ค่อยทันใจคนแบบวัยรุ่นนิดนึงนะฮะทุกคนนะ ก็ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมต้องขอบคุณรหัสมากๆเลยนะครับที่ให้ผมยืมมานะครับผมสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะถ้าใครอยากให้ผมทำครีมคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็สื่ออะไรขึ้นในคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อไปกระทืบนะครับผมสำนักวิญญาณยุทธกันหน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันบ๊ายบายจ้า
Everybody party party พูดเรื่องอื่นดูใหญ่ตัวเองสูงไม่ใช่วิธี Everybody พอทีพอที พูดกับคนอื่นดูแย่กูแล้วไม่ชอบให้พูดแบบนี้